สถานการณ์ล่าสุดอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมของตลาดคริปโตนะครับที่หลายคนยังไม่ทันตั้งตัวนะขณะที่นักลงทุนรายใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆนะครับข้อมูลที่เพิ่งเปิดเผยออกมาอาจเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ระดับโลกนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ภาพรวมนั้นเนี่ยตัว Bitcoin นะก็หลุดนะครับที่แนวรับนะครับที่ประมาณสัก หลุดนะมาที่ระดับประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งก็ร่วงลงมานะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยร่วงลงมา ประมาณสัก เอ่อจากระดับประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะมาที่หนึ่งเอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะเข้ามาสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนักนักลงทุนเอ่อบางคนนั้นเนี่ยก็เริ่มกังวลนะแต่ผมอยากให้เรา ดูลึกไปมากกว่านั้นนะครับถ้าเรามองในกราฟเชิงเทคนิคนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ตัว Bitcoin เท่านั้นหรือคริปโตเท่านั้นที่อยู่ใน โซน Overbought Overbought นะครับ ที่ผ่านมานะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ นั้นเนี่ยก็ร้อนแรง เกินไปไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับตัว อาร์ เอส ไอ ก็ย่อตัวต่ำลงมาอยู่ในโซนที่เป็น Oversold แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะเนี่ยก็อยู่ในโซน Overbought มานะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับการย่อตัวครั้งนี้นั้นเนี่ยไม่ใช่ความล้มเหลวนะแต่เป็นโอกาสพักตัวเพื่อที่จะเด้งต่อนะครับ คนที่ดู อาร์ เอส ไอ นั้นเนี่ยจะเห็นนะครับว่า จากระดับสูงนะครับมันจาก อาร์ เอส ไอ ในระดับที่สูงนะกับ ตอนนี้เนี่ยกลับลงมาอยู่แถวแถวประมาณสัก สี่สิบนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับซึ่งในอดีต ก่อนจะขึ้นรอบใหญ่นั้นเนี่ยก็มักจะย่อตัวกลับลงมาที่แนวรับตรงนี้นะครับและที่น่าสนใจนั้นเนี่ยก็คือตัว ซี เอ็ม อี Gap นะที่เคยเปิดไว้ในช่วงต้นเดือน กรกฎาคมนะแถวประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน และ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ซึ่งล่าสุดตัว Bitcoin ได้ลงมาแตะที่ระดับนี้แล้วนะครับส่งผลให้แกปดังกล่าวถือว่าถูกปิดแล้วในเชิงเทคนิคนะดังนั้นถ้า Bitcoin ลงไปปิดพวกนี้ ก่อนนะครับแล้วดีดกลับมันจะยิ่งยืนยันว่าเราอยู่ใน bull market อยู่นะครับ ซี เอ็ม อี Gap ถือเป็นช่องว่างของราคาที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงตลาดฟิวเจอร์ของ ซี เอ็ม อี ปิดกับ ปิดทำการนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วราคาเปิดในวันจันทร์ไม่ต่อเนื่องจากจุดที่ปิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับโดยในอดีตที่ผ่านมาเรามักเห็นว่า Bitcoin จะกลับลงมาปิดแกปเหล่านี้เสมอราวกับเป็นแรงดึงดูดของราคานะครับเพราะเป็นโซนที่มีแรงซื้อขายสะสมอยู่จำนวนมากนะครับดังนั้นถ้า Bitcoin ไปปิดแกปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สี่พัน นะครับหนึ่งแม้หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้ว rebound ทันทีนั่น ไม่เพียงแต่เป็นการยืนยันว่าตลาดให้ความสำ ให้ความสำคัญนะครับกับ Technical Factor เหล่านี้นะครับแต่ยังหมายถึงแรงซื้อกับเริ่มทำงานนะซึ่งอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดขาขึ้นรอบใหม่ได้นะครับในขณะและในขณะที่หลายคนคาดการณ์ว่าการปิด ซี เอ็ม อี Gap นั้นเนี่ยจะเป็นจุดกลับตัวนะครับแต่ก็ยังมีนักเทรดบางกลุ่มที่มองมุมกลับเช่นกันนะครับหนึ่งในนั้นนั่นเนี่ยก็คือทาง Shipper X นะที่ออกมาเตือนนะว่าหาก Bitcoin ไม่สามารถ reclaim หรือวิ่งกลับขึ้นไปที่ระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ได้ในเร็ววันมีโอกาสที่ราคา Bitcoin นั้นเนี่ยจะร่วงต่ำลงไปที่ระดับประมาณสัก หนึ่งแสนสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้เลยนะครับ ในส่วนของ นักวิเคราะห์บางคนเนี่ยอย่าง Crypto Candy ก็เสริมนะว่าถ้าการปิดรายวันไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ได้โดยเร็วแล้วเนี่ยก็อาจเห็นการไหลลงในแถว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญก่อนที่จะมีการดีดขึ้นอีกครั้งด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็สะท้อนมุมมองนะว่าการปิดแก็ป จะเสร็จสมบูรณ์นะครับการปิดการปิดแม้การปิดแก็ปจะเสร็จสมบูรณ์ได้แล้วนะตอนนี้นะครับแต่ถ้าราคาแต่ราคายังต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นชัดมากกว่านี้นะเพื่อ confirm ว่ารอบนี้คือการ rebound จริงๆไม่ใช่แค่เด้งหลอกนะครับตอนนี้เองนะเนี่ยเราก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะยังไม่ขึ้นไปอยู่เหนือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้อยู่นะครับ นอกจากนี้นั่นเนี่ยทาง Arthur Hayes นะครับอดีต ซี อี โอ ของ BitMEX นะก็เพิ่งออกมา โพสต์ว่าตัวเขาได้ขายตัว Ethereum นะครับ แล้วก็เหรียญ อี เอ็น เอ นะครับและ Pepe ออกไปกว่า สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในช่วงประมาณสัก หก ชั่วโมง ที่ผ่านมานะพร้อมกับเตือนว่าตลาดกำลังเผชิญแรงกดดันจากนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริการอบใหม่ที่อาจมากระทบใน quarter ที่สามโดยเฉพาะหลังตัวเลข Non-Farm Payroll ที่ต่ำผิดคาดนะครับแค่ประมาณสัก หนึ่ง เจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะครับเขามองว่าเศรษฐกิจโลกยังไม่สามารถสร้างเครดิตใหม่ได้เร็วพอนะครับส่งผลให้การเติบโตของ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาติดขัดนะซึ่งจะกดดันราคาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตนะครับเขาคาดว่า Bitcoin อาจจะร่วงไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ บี ที ซี ได้เลยนะครับ และ Ethereum จะลงไปแต่ที่ สามพัน เหรียญได้นะหากแมคโครยังตึงเครียดและไม่มีการผ่อนคลายนโยบายการเงินอย่างชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับแนวทางนี้นะครับ นักวิเคราะห์อีกมุมหนึ่งนะอย่าง อีริก นาเจอร์นะครับกับเชื่อว่า Bitcoin และคริปโตไซกับเชื่อว่า Bitcoin Cycle แบบเก่าตายไปแล้วนะครับและสิ่งที่กำลังเห็นคือกระบวนการที่ Bitcoin ถูกดูดกลืนเข้าสู่ระบบการเงินหลักผ่าน อี ที เอฟ นะครับ Corporate Treasury Sovereign Wealth Fund นะครับและผู้เล่นสถาบันขนาดใหญ่อย่าง BlackRock นะครับสรุปคือนี่คือจุดที่ตลาดกำลังแยกออกเป็นสองขั้วนะฝั่งหนึ่งมองว่าแมคโครจะดึงราคาลงแต่อีกฝั่งหนึ่งกลับเชื่อว่านี่คือรอบใหม่ของโครงสร้างตลาดที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าตลาดคริปโตนะยังอ้างอิงกับ macroeconomic อยู่นะครับหรือเศรษฐกิจมหภาคอยู่นะซึ่งจะเปรียบเทียบไปแล้วนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมหภาคนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนน้ำมันนะเหมือนเชื้อเพลิงนะครับ ที่จะเติมเชื้อให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือ Bitcoin พุ่งขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเชื้อเพลิงไม่มีนั้นเนี่ยต่อให้จะมีข่าวดีแค่ไหนก็จุดไม่ติดนะไฟวิ่งขึ้นไปต่อไม่ติดนะครับเชื้อเพลิงที่ว่านั้นเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับตัวนโยบายทางการเงินนะการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดนะและก็สภาพคล่องนะครับที่ จะมีเข้ามาในระบบนะครับดังนั้นถ้า macroeconomic นั้นเนี่ยไม่ดีนะต่อให้มีข่าวดีแค่ไหนในตลาดคริปโตนั้นเนี่ยก็เหมือน การจุดไฟนะครับที่ไม่มีน้ำมันนะที่เติมเชื้อเพลิงจะจุดติดจุดแค่ไหนก็ไม่ติดต่อนะครับดังนั้น ส่วนตัวผมคิดว่า ตลาดคริปโตก็ยังยังอ้างอิงนะกับทาง macroeconomic อยู่นะครับ Ethereum เองนะตอนนี้นะเนี่ยก็ อยู่นะที่ระดับประมาณสัก สามพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ ก็ยังอยู่ที่โซนที่เป็นแนวรับอยู่ตรงนี้นะที่ระดับประมาณสักโซน สามพันสี่ร้อย เหรียญนะถึง สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับ อาร์เธอร์เฮนั้นเนี่ยเขามองว่าถ้าสภาพ macro ยังไม่เอื้ออำนวยยังไม่ดีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ อาจมีโอกาสจะเห็น Ethereum ย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับประมาณสัก สามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช ได้นะครับภาพใหญ่แล้วเนี่ยตัว ตลาดหุ้นนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ย่อตัวต่ำลงนะครับตัว NASDAQ ก็ย่อตัวต่ำลงนะก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า ทั้งตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นที่ย่อตัวต่ำลงนั้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากทางด้าน macroeconomic และความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐกับรัสเซีย หรือแม้แต่จีนกับทางไต้หวันด้วยนะครับดังนั้นเราจึงเห็นว่าหลายๆเหรียญนะโดยเฉพาะเอาคอยแล้วก็หลุดแนวรับลงมานะครับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี ก็หลุดแนวแนวรับที่สามเหรียญลงมานะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ Solana อยู่ที่ ประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญนะครับเกือบจะลงเกือบกำลังจะกลับมา test ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะที่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซ ตัว Cardano เองอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เซนนะครับ ก็กลับลงมา test ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับ Dogecoin อยู่ที่ สิบเก้า เซนนะ ย่อตัวกลับลงมา test ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average เช่นกันนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ช็อกกว่ากราฟนั่นเนี่ยก็คือข่าวจากฝั่งจีนนะที่กลับมาสั่นคลอนตลาดอีกครั้งนะครับ ข่าวใหม่ล่าสุดในตลาดจีนบอกว่าหน่วยงานบางแห่งกำลังรื้อแนวทางคุมคริปโตอีกครั้งนะคำถามคือจะมีการแบนอีกรอบหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเรามองฝั่ง อี ที เอฟ กับตรงกันข้ามนะ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาคริปโต อี ที เอฟ ในสหรัฐอเมริกามี inflow เข้ามาถึง สิบสองจุดแปด พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ นี่คือพฤติกรรม Smart Money ที่สวนทางกับ ข่าวร้ายเสมอนะครับ ในขณะที่ Retail Panic วานกลับสะสมต่อเนื่องนะ ขณะเดียวกันฮ่องกงถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ภายใต้การปกครองของจีนนะครับ แต่กลับเดินเกมตรงข้ามนะครับ โดยกำลังเร่งผลักดันกฎหมายคริปโตที่เอื้อต่อการเติบโตของอุตสาหกรรม โดยเฉพาะการเตรียมออกกรอบกำกับดูแลสำหรับตัว Stablecoin อย่างเป็นทางการนะครับ นักวิเคราะห์เองก็มองว่าฮ่องกงกำลังพยายามกลายเป็น gateway สำหรับลงทุนสำหรับ ทุนโลกนะที่ต้องการขยายกับตลาดคริปโตในเอเชียนะครับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่อง legal risk แบบเดียวกับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ดังนั้นแม้จีนจะมีสัญญาณเข้มงวด แต่ภูมิภาค นี้นั้นเนี่ยก็ยังน่าจับตามองนะครับ เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาและยุโรปมองว่าฮ่องกงเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหม่ของคริปโต adoption อยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันอย่างที่ผมพูดใน ช่วงต้นคลิปนั้นเนี่ยก็คือภาพใหญ่หรือว่าภาพ macro ระดับโลกนะครับที่หลายคนอาจมองข้ามนะ โดยเฉพาะ global เอ็ม ทู หรือปริมาณเงินทั่วโลกกำลังอยู่ในจุดที่น่าจับตามองนะครับ ล่าสุด ข้อมูลล่าสุดจาก Macro จาก Macro Micro นั้นเนี่ย และ เฟดนั่นเนี่ยระบุนะว่า Global เอ็ม ทู กำลังไต่ระดับขึ้นช้าๆ หลังจากหดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ที่ธนาคารกลางทั่วโลกใช้มาตรการเข้มงวดหรือว่า คิว ที นะครับ และตามสถิติในอดีตทุกครั้งที่ M ที่ Global เอ็ม ทู เริ่มกลับตัวขึ้นนั้นเนี่ยจะส่งผลต่อราคาสินทรัพย์เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำหรือแม้แต่ Bitcoin นะครับ การเคลื่อนไหวของเงินทั่วโลกในในระดับมหภาคนี้อาจเป็นเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง inflow มหาศาลที่ไหลเข้าสู่คริปโต อี ที เอฟ ในเดือนกรกฎาคมก็ได้นะครับ ซึ่งมียอดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ประมาณสัก สิบสองจุด สิบสองจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ พูดง่ายๆคือขณะที่ข่าวรายวันอาจทำให้ตลาด ผันผวนนะแต่ทิศทางของ global liquidity อาจเป็นตัวบ่งชี้จริงว่าตลาดกำลังเตรียมตัวไปทางไหนนะครับ แล้วคนที่ชอบพยากรณ์ผิดที่สุดในตลาดกลับมาพูดอีกครั้งนะครับ นะครับใช่ก็คือทางคนนี้นะ Jim Cramer นั่นเองนะครับเขาบอกนะว่าผมว่าเราจะไม่เห็นเฟดลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้แน่นะครับเคมเมอร์พูดไว้แบบนั้นนะแล้วก็พูดว่าเดือน สิงหากันยานั้นเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างยากนะที่จะทำเงินนะครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ชี้ ว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปแต่ที่ระดับ สามสิบจุดสาม แปดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่วันนะครับสาเหตุหลักมาจากตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับที่ออกมาต่ำกว่าคาดเพียง เจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะบ่งชี้ถึงภาวะชะลอตัวของตลาดแรงงานอย่างชัดเจนนะครับแม้ก่อนหน้านี้โจโรมพาวเวลจะส่งสัญญาณ hawkish นะหรือหมายถึงท่าทีที่เข้มงวดทางนโยบายการเงินนะครับและยังไม่ปรับลดดอกเบี้ยแต่ตลาดกลับไม่เชื่อนะเพราะข้อมูลจริงที่ออกมาอ่อนแอเกินกว่าจะเพิกเฉยได้นะครับและเป็นอีกครั้งที่ Jim Cramer แสดงความเห็นผิดฝั่งกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพราะแทบทุกครั้งที่เขาพูดตลาดมักจะเคลื่อนไหวไปอีกทางแบบสวนทางแบบหัวทิ่มนะครับนักลงทุนบางรายกับถึง นักลงทุนบางรายถึงกับตั้งสมมติฐานว่าถ้า Jim Cramer พูด A ควรทำ B ไปเลยนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในวงการคริปโตและ macroeconomic ตอนนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาแบบนี้นั่นเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับ เราจะติดตามข้อมูลนะครับคริปโตไปด้วยกันในช่วง bull market รอบนี้นะว่าจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนและก็จบหรือยังนะครับส่วนตัวผมนั้นเนี่ยยังมองว่า bull market ยังไม่จบนะสำหรับ cycle นี้นะครับ โอเคสำหรับ วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ